เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง อะไรที่มีอานุภาพมากกว่ากัน มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ บทความจากท่านผู้ใช้นามปากกาว่า พอ และขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูธรรมธรไพรัตน์สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดสแก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่อนุญาตให้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ตอนเป็นเหรียญโลหะ เขาเรียกว่าเหรียญยันดวง ตอนถอดพิมพ์เทเป็นพระปูน เขาเรียกว่าพระกำนั่ง แต่ก่อนตอนเป็นเหรียญ ที่วัดให้บูชาเหรียญละ50 บาท ส่วนพระกำนั่ง เป็นของแจกฟรี แก่ผู้ไปฝึกนั่งสมาธิภาวนา แต่ตอนนี้ อะไรอะไรก็เป็นดั่งวัตถุสินค้า ที่มีราคาสูงลิบลิ่วไปตามกระแสความต้องการ จนยากจะไขว่คว้าหามาครอง หลวงปู่ดู่ ท่านอธิษฐานพระให้ดีที่สุดก็จริง และท่านก็เคยกล่าวว่า ติดวัตถุมงคล ก็ยังดีกว่าให้ไปติดวัตถุอัปมงคลก็จริง แต่ท่านก็ไม่เคยบอกว่า ปราศจากวัตถุมงคลแล้ว เราจะปฏิบัติภาวนาหรือพัฒนาตัวเองให้ดีไม่ได้ ตรงกันข้าม ท่านเคยยกตัวอย่างคนที่กราบระลึกถึงบุพการีก่อนนอน สามารถปกป้องคุ้มภัยได้โดยที่ไม่มีวัตถุมงคลใดๆติดตัว นั่นเพราะอานุภาพ แห่งความกตัญญูและคุณบิดามารดร สุดท้ายแล้ว แม้วัตถุมงคล จะมีอานุภาพ แต่ก็ไม่เท่าใจ ที่มีคุณธรรม อีกเรื่องหนึ่งคือ ถ้าข้าไม่ตายเสียก่อน ข้าจะเอาแกให้ดีให้ได้ เฮียอู่ เมื่อครั้งยังมีชีวิต ได้เล่าให้ผมฟังถึงเรื่องราวชีวิตของแก จากคนไม่นับถือพระ ไม่สนใจการทำบุญ แต่ต่อมา มีเหตุให้มาเจอหลวงปู่ดู่ ผู้ซึ่งสามารถสยบแกได้ โอวาทของหลวงปู่ ได้เป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตของแกที่เคยหยาบกระด้าง มาเป็นความซาบซึ้งและนอบน้อม ในพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง แม้ว่าเฮียอู จะเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่หลวงปู่ท่าน มองเห็นความใฝ่ดีของเฮียอู ท่านจึงได้ให้ความเมตตา แนะนำสั่งสอนให้เฮียอูรู้ว่า อะไรควรอะไรไม่ควร รวมทั้งให้รู้จักการปฏิบัติพระกรรมฐาน แต่ที่ประทับใจเฮียอูอย่างหาที่สุดมิได้ นั่นก็คือคำพูดของหลวงปู่ที่ว่า ตาอู ถ้าข้าไม่ตายเสียก่อน ข้าจะเอาแกให้ดีให้ได้ แม้ว่าหลวงปู่จะจากไป ก่อนที่เฮียอูจะมีบ้านในใจให้แข็งแรงพอตัว แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่หลวงปู่ได้หว่านไว้ ยังคงเติบโตต่อไป และพิสูจน์ตัวเองในคราวที่เฮียอู ได้แสดงความเด็ดเดี่ยวให้เห็นในวันที่ต้องเผชิญ มรณะภัยที่อยู่ตรงหน้า กระทั่งเฮียอู ได้จากไปพร้อมกับความบริบูรณ์แห่งสติสัมปชัญญะ หลวงปู่ท่านจริงจังที่จะชี้ทาง และแนะนำให้ศิษย์ได้ดี แล้วศิษย์ล่ะ จะน้อมนำโอวาทของท่าน มาทำให้ความดีเกิดมีในตนด้วยความจริงจัง ดังเช่นเฮียอูกันหรือไม่ พิพิธภัณฑ์ Baanboon บวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370